สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องโดนี่ Thaimom cooking อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แม่โดนี่จะชวนทำขนมชั้นใบเตยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้แป้งนุ่มมากค่ะ นุ่มข้ามคืนด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หวานกำลังดีเลยนะคะ แถมทำง่ายค่ะ ใครดูคลิปนี้จบนะคะ สามารถทำขนมชั้นทานเองได้ง่ายๆเลยนะคะ แม่โดนี่นำสูตรดีๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ แป้งนุ่มมากค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีแป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม เกลือ น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำคั้นใบเตยแล้วก็กะทินะคะ อัตราส่วนแม่โดนี่จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราแบ่งกะทิครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ในหม้อนะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำน้ำตาล แล้วก็เกลือลงไปในกะทิ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ เราจะนำส่วนผสมนี้ขึ้นไปตั้งไฟนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นไปกวนนะคะ คนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำขึ้นไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการคนนะคะ เพื่อนๆ ใส่ใบเตยนิดนึงเพิ่มความหอมนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง เราจะคนแค่ให้น้ำตาลละลายนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน เราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ เพื่อนๆ พอน้ำตาลเราละลายแล้วนะคะ ก็พักส่วนนี้ให้เย็นนะคะ เสร็จแล้วก็ทำส่วนของตัวแป้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่แป้งเท้านะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กะทินะคะ แล้วก็ทำการบี้แป้งเท้าของเรานะคะ เพราะว่าแป้งเท้าเขาจะเป็นเกล็ดๆนะคะ แม่ดอนนี่ใช้แบบเกล็ด ให้เราละลายแป้งเท้าให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งมันสำปะหลังค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทินะคะ ค่อยๆใส่นะคะ กะทิค่อยๆใส่ทีละน้อย แล้วก็เราก็นวดแป้งของเราแบบนี้นะคะ นวดจนแป้งของเราเข้ากันดีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือให้หมดเลยนะคะ กะทิที่เราใช้ตัวนี้ก็คือเป็นกะทิที่เราแบ่งครึ่งจากส่วนที่เราไปเคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือช่วยคนนะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำน้ำตาลกับกะทิที่เราเคี่ยวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ใส่ผสมลงไปนะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ พอเราคนได้ที่แล้วนะคะ เราจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำขนมชั้นสองสีนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองถ้วย ถ้วยหนึ่งก็จะเป็นสีขาว ถ้วยหนึ่งก็จะเป็นใบเตยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำใบเตยคั้นกับน้ำเปล่านะคะ แต่ละถ้วยก็มีปริมาณ สามสิบ กรัมเท่ากัน ก็คือแบ่งใส่ถ้วยละถ้วยเลยนะคะเพื่อนๆ ใบเตยถ้วยหนึ่ง แล้วก็น้ำเปล่าถ้วยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนส่วนผสมทั้งสองถ้วยให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักแป้งส่วนนี้ไว้ สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ ช่วงระหว่างพักนะคะ ให้เราเตรียมพิมพ์ค่ะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ กันขนมของเราติดพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำมันพืชนะคะ ทา ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาพอแค่เล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งภาชนะของเรานะคะ เราจะนึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อน ห้า นาทีนะคะ พอครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็ให้เปิดฝานะคะ แล้วก็นำตัวแป้งของเรานะคะ ลงไปหยอดในพิมพ์เลยค่ะ ของแม่โดนี่จะเริ่มจากสีเขียวนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มจากสีไหนก็ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ปิดฝานะคะ แม่โดนี่จะใช้ผ้าขาวปิดฝาหม้อนะคะ แต่ละชั้นนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ ห้า นาทีนะคะ ชั้นละ ห้า นาทีนะคะ พอครบ ห้า นาทีแล้วเราก็เปิดฝาแล้วก็หยอดหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา ห้า นาทีนะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนแป้งหมดนะคะ หรือขนมเราเต็มพิมพ์นะคะเพื่อนๆ หยอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าระหว่างการหยอดนะคะ เขาจะเกิดฟองก็ให้เราตักฟองทิ้งนะคะ หรือเอาช้อนจิ้มนะคะ ให้ฟองเขาแตก แล้วก็ปิดฝานะคะ ห้า นาที พอครบแล้วก็เปิดฝาแล้วก็หยอดชั้นต่อไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ทำเองกินเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารค่ะ ขนมชั้นของเราสูตรนี้แป้งนุ่มมากค่ะ แม่โดนี่การันตีเลย พอขนมชั้นของเราได้ครบพอใจแล้วนะคะ ก็นำขนมชั้นออกจากลังถึงนะคะ พักเขาให้เย็นก่อนนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนแล้วค่อยจะมาตัดตัวขนมกันนะคะเพื่อนๆ ดูเนื้อของเขานะคะ มีความเด้ง แป้งนุ่มมากค่ะ และสูตรนี้ก็หวานกำลังดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ หรือว่าใครไม่ทานหวานก็ปรับลดได้ค่ะ ทำไลฟ์สไตล์เลย พอขนมของเราเย็นแล้วนะคะ ก็ให้เรานำขนมออกจากพิมพ์นะคะ โดยใช้มือนะคะ ค่อยๆแซะข้างๆออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมของเราออกจากพิมพ์เลยค่ะ เนื้อเนียนมากค่ะเพื่อนๆ เอาไปลองทำดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลย เสร็จแล้วให้เราตัดนะคะ ให้ใช้น้ำมันทาที่ตัวภาชนะหรือว่าตัวมีดนะคะ ที่เราจะตัดนะคะ ตัวขนมเขาจะได้ไม่ต้องติดมีดนะคะ ตัดแบ่งชิ้นก็ตามความชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบชิ้นใหญ่ก็ตัดชิ้นใหญ่นะคะ ชอบชิ้นเล็กก็ตัดชิ้นเล็กนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ตัดเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆ เนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ ขนมชั้นใบเตยของเรา สูตรนี้แม่โดนี่แนะนำเลยนะคะ ใครที่ชอบทำขนมไทยหรือว่าชอบทานขนมไทยเหมือนแม่โดนี่นะคะ แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ ขนมชั้นฉีกออกแยกตัวเป็นชั้นๆได้ง่ายดาย แล้วก็ตัวแป้งเขานุ่มเด้งมากค่ะเพื่อนๆ นุ่มข้ามคืนเลยนะคะ สูตรนี้แม่โดนี่แนะนำเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่โดนี่สวัสดีค่ะ